อากาศสดชื่นมากญาติโยมณตอนนี้นะอาตมายืนได้ถูกที่ถูกเวลามากนะมีทั้งหมอกมีทั้งหน้าผา มีทั้งธรรมชาตินะ ก็เลยนึกคำหนึ่งขึ้นมาได้ว่า ถ้าเรายืนได้ถูกที่เดี๋ยวมันจะมีค่าเองเนาะ เรายืนที่ทำเลที่ดีเนี่ยมัน เนาะ บรรยากาศมันก็ดีเนาะหมอกก็ไหลมาเทมาเลยญาติโยมนะเช่นเดียวกันถ้าเกิดชีวิตเราเนี่ยเรายืนในที่ที่เราถนัด ทำในสิ่งที่เราชอบมีฉันทะความพึงพอใจแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวความเพียรมันมาเองนะ เออพอมันชื่นชอบในสิ่งที่ทำทำไปเรื่อยมันจะเปล่งประกายในความชอบออกมาเป็นตัวตนของเราที่เราได้ตั้งใจแล้วชิ้นงานเหล่านั้นมันจะเกิดประโยชน์ต่อเรา ส่งเสริมเราเพราะเรายืนได้ถูกที่มันจึงมีค่าเอง แต่ถ้าเกิดเรายืนผิดที่ผิดทางไม่รู้จักเลือกตำแหน่งไม่รู้จักเลือก location ใช่ไหมเออ มันจะมีค่าอะไร นะดังนั้นผู้ฉลาดเนี่ยเขาไม่มาเหนื่อยเปล่าๆต้องใช้ปัญญาดูหน่อยตำแหน่งไหนทำเลไหนมันเหมาะมัน work ใช่ไหมลมมันพัดดีใช่ไหมอ่าเลือกที่อยู่อาศัยเลือกลมพัดดีๆอากาศดีๆใช่ไหมก็มีประโยชน์ต่อชีวิตจิตใจใช่ไหมการทำงานก็เลือกสถานที่ที่ว่าโอ้เราเหมาะกับที่อย่างนี้ก็ทำไปให้มันเต็มที่เลย นั่นแหละความสำเร็จมันจึงจะเกิดขึ้นดังนั้นเป็นแง่คิดนะญาติโยมนะ ลองดูนะว่าตอนนี้เรากำลังยืนณตำแหน่งไหนแต่อาตมายืนตรงนี้กำลังดีถ้ายืนเลยกว่านี้เดี๋ยวจะตกเขานะญาติโยมนะสำคัญก็คือยืนให้ตั้งมั่นด้วยนะอืมยืนที่ไหนก็ตามเนี่ยให้ถูกที่ถูกทางก็ยืนด้วยใจที่ตั้งมั่นด้วยบางสิ่งบางอย่างมันไม่ perfect มันไม่สมบูรณ์เสมอไปนะขนาดดินสอมันยังมียางลบๆเลยนะนับภาษาอะไรล่ะกับชีวิตของเรานะมันก็ต้องมีลบบ้างมันก็ต้องมียืนผิดตำแหน่งบ้างมันก็ต้องมีอดทนเพื่อเรียนรู้ว่าโอ้ ยืนผิดตำแหน่งแล้วเดี๋ยวลองยืนตำแหน่งใหม่ดูแต่ตอนนี้เก็บประสบการณ์ในการที่ยืนณตำแหน่งนั้นไปด้วยบ้างถ้ามันยังขยับไปไหนไม่ได้แต่สมาธิจะเป็นกำลังใจให้เราทุกห้วงเวลาให้เรานั้นเป็นกำลังใจเดินไปตลอดรอดฝั่งจนวันหนึ่ง ได้ยืนในตำแหน่งที่ถูกใจเรา สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร